รัฐบาลจะยกระดับทักษะและปลดล็อกศักยภาพของคนไทยเพื่อสร้างงานสร้างรายได้ โดยรัฐบาลจะสนับสนุนการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศผ่านการส่งเสริม หนึ่ง ครอบครัว หนึ่ง ซอฟต์พาวเวอร์ โอ ฟอร์ส จัดตั้งศูนย์สร้างสรรค์การออกแบบ และส่งเสริมวัฒนธรรมในพื้นที่ เช่น ศูนย์สร้างสรรค์การออกแบบ ที ซี ดี ซี สำนักงานส่งเสริมวัฒนธรรมสร้างสรรค์ ทักก้า เพื่อยกระดับและพัฒนาความสามารถด้านวัฒนธรรมสร้างสรรค์ของคนไทย ให้สร้างมูลค่า เสริมทักษะเดิม Reskill เพิ่มทักษะใหม่ Upskill ให้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี เพื่อให้แรงงานได้รับค่าจ้างที่เหมาะสมกับทักษะที่เพิ่มขึ้น เช่น ทักษะด้านการประยุกต์ใช้ เอ ไอ รวมทั้งส่งเสริมให้ผู้ประกอบการทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ดึงศักยภาพของผู้สูงอายุมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด